เมื่อพ.ศ. 2500 นายร้อยโทมาบวชที่นี่ ต้องอายุมากแล้ว ก็อยากจะให้ลูกบวช ผู้บังคับหมวดคนนี้มาบวช อาตมาก็ขอร้องเพราะว่าอยู่ที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ลพบุรีนี่เอง บอกผู้หมวดขอบิณฑบาตได้ไหมจะมาบวชที่นี่ บิณฑบาตอะไรครับอย่าไปปู้ยี่ปูยามผู้หญิงยิงเรือลูกเขาผัวเขาเมียเขาเลย ผมไม่เชื่อ บุญบาปไม่มีเกิดมาตายแล้วก็สูญไป เราสนุกกันเนี่ย มันจะบาปได้อย่างไร เถียงคำไม่ตกฟาก บาปนะผู้หมวดนะ ท่านครับ เมียของไอ้หมวดคนนั้นเมียของไอ้จ่าคนนี้เนี่ย มันตกลงกับผม เขาชอบกับผมผมก็ชอบกับเขา มันจะบาปเนี่ยแล้วไม่ได้ไปข่มขืนเขาแต่ประการใด ตกลงด้วยการจะบาปหรือเอาละไม่เป็นไรไม่เชื่อไม่เป็นไร ไม่มีลูกสาวมั่งก็แล้วไปนะผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ บาปบุญมีที่ไหนล่ะ ไม่มีแน่นอน เขาชอบกับผมผมก็ชอบกับเขา มันจะเสียหายประการใด เหตุที่ผมมาบวชนี้นะท่านก็รู้ดี เพราะว่าแม่ผมเนี่ยชอบกับท่าน แม่ผมเคยมาทอดกฐินที่นี่ ผมนี่นักเรียนร้อยจปรนะ แต่ผมได้ปริญญานอกมาอีก ท่านไม่ต้องมาบวชมาพูดผมไม่เชื่อผมมีลูกสาว2 คนแล้ว ปัญญาผมก็เป็นอาจารย์สอนที่จุฬามหาวิทยาลัย ปัญญาผมก็สำเร็จปริญญาโทมาจากอเมริกาบวชแล้วไม่เคยเจริญกรรมฐานเลยตลอดพรรษา120 วันศึกษาลาเพศไปแล้วเขาก็ไม่เคยกลับมาวัดนี้ ก็เกิดปฏิกิริยาเขาก็ได้เป็นนายพันเอกขึ้น เป็นเส ลูกสาว3 คน เรียนจบมัธยม6หมด แต่ไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ สอบตกหมด เข้าไม่ได้แล้วคนโตมันมีวิชาเอกทางร้องเพลง ก็ไปร้องเพลงตามโฮเทล ตามร้านค้าก็ชวนน้องไปร้องด้วย ก็ไปร้องไปร้องมาพ่อก็โกรธ โกรธกลับมา เมา เตะลูกทั้งรองเท้า ด่าแหลกแตกลาน แล้วไล่ลูกออกจากบ้านไปพ่อนะ แผ่นดินไม่กลบหน้าลูกจะไม่ขอกลับมา อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่ทราบว่าไปทางไหนพ่อก็กินแต่เหล้าเมายา แม่ก็ร้องไห้ว่าเพื่อนเสียด้วยการเป็นพันเอกด้วยกันก็ไปเที่ยวพัทยา ก็ไปเจอลูกสาวของไอ้เพื่อนนี่ครับ ยังไงไปไงก็เล่าให้พ่อของเพื่อน เพื่อนของพ่อฟัง แต่ทราบความเหตุผลดังที่กล่าวมาในพันเอกคนนั้นก็กลับมาเล่าให้เพื่อนฟังกูจะบอกให้นะ ลูกมึงไปเป็นโสเภณีแหละ กูไปเจอมา ลูกของเพื่อนไม่น่ามาเป็นอย่างนี้เลยที่กับภรรยาที่เป็นอาจารย์ เสียอกเสียใจคนโน่นคนนี้ไปก็จะระลึกชาติอดีตที่ผ่านมาว่า อาตมาจดไว้ที่ใบสุทธิศิลาสิกขาบท บอกไม่มีลูกสาวบ้างแล้วไปแล้วยังเขียนในมือของเรายังอยู่นั่น เลยก็ร้องไห้คิดได้ก็พาภรรยามาที่วัดอัมพวันนี้ผมไม่เชื่อบุญบาปบัดนี้เป็นตามที่ท่านพูดแล้วครับหลวงพ่อช่วยผมหน่อยได้ไหมช่วยไม่ได้ จะช่วยได้ยังไง ท่านเป็นคนสร้างกรรมของท่านเองท่านก็ต้องแก้กรรมเองสิหลวงพ่อครับขอเอาโหสิกรรมเถอะ อย่าเอาเวรกรรมผมเลย ผมก็นึกว่าบุญบาปมันจะไม่มีท่านอย่าลืมนะ ท่านเสีย เวรกรรมตามสนอง เป็นกรรมพันธุ์ได้ กรรมพันธุ เวรกรรมตามสนองให้ลูกได้ แล้วจะให้ผมทำยังไงครับผมยอมรับเนี่ย บุญบาปมีจริงแล้วผมได้เสียใจตลอดมา ค่าเงินเดือนก็ไม่ขึ้น ควรจะได้เป็นนายพลก็ไม่ได้เป็นเอาละจะแนะนำให้แต่เราช่วยท่านไม่ได้ท่านช่วยตัวเองนะที่หมายกรรมฐานแล้วเอาโหสิกรรมให้ลูกก่อน เอาพระมานั่ง โหสิกรรมที่เตะลูกทางรองเท้านะเป็นบาป ด่าลูกแช่งลูกเนี่ยเป็นบาปถอนคำพูดก่อน ถอนฟ้องก่อนนะ ละอโหสิกรรมให้แล้วก็ยะถาสัพพีให้ แล้วก็ค่อยเข้ากรรมฐาน เลยมานั่งเจริญกรรมฐาน อโหสิกรรมให้ลูกไป แล้วก็แผ่เมตตาให้ลูก ให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขเท่านี้เอง7 วันผ่าน10 วันกลับ ไปอยู่7 วันลูกกลับมาหมด กลับมาแล้วก็พาลูกมาที่วัดอัมพวันนี้เมื่อสมัยนั้น มาก็ถามบอกหนู แผ่นดินไม่กลบหน้าไม่กลับบ้านหนูกลับมาทำไม เขาตอบเอาเป็นตำราเราได้ วันที่8ลูก3 คนแยกกันหากินเป็นโสเภณี คิดถึงแต่แม่กับพ่อน้ำตาร่วงคือยังรุ่ง นั่นแหละตอนนั้นได้บุญจากพ่อแม่ที่แผ่เมตตาให้ลูกชัดเจนมาก ลูกกลับหมดโดยไม่ต้องไปตาม